สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยมาหาเพื่อนๆแต่เช้าเลย พอดีเมื่อวานฝนตก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเพื่อนๆก็เลยมาทำวันนี้ เมื่อวานนะป้าอ้อยก็แยกลูกไม้ นี่ไม่ใช่ลูกไม้แยกลูกอย่างเงี้ย มันมีต้นแม่แบบนี้ใช่ป่ะป้าอ้อยก็จะแยกต้นเล็กต้นน้อยเงี้ยใส่กระถาง4 นิ้วเมื่อวานนี้ทำได้50-60ต้นมีไล่ย่าง อันนี้ทำไม่ทันฝนตกจ้ะ ก็จะเอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆและเพื่อจะได้ค่ายต้น50-60อะไรอย่างนี้เนาะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเข้าพอช่วงนี้ป้าอ้อยจะจับไม้ของป้าอ้อยแยกไอ้ที่แบบเลี้ยงมาเป็นปีบ้างอะไรบ้างที่มีอยู่เนาะก็จะจับมาแยกลูกต้นเล็กๆก็จะแยกแบบนี้บางต้นก็จะทำเป็นฟอร์มกอก็แล้วแต่จะอันไหนมีเยอะก็จะเป็นฟอร์มกออันไหนมีน้อยก็จะยังเนี่ยยังกับอันเนี้ยมันมีแค่กอต้นเดียวป้าอ้อยก็จะมาแยกลูกอีกอันนี้มันชื่ออะไรวะมากันทกะจะ ป้าอ้อยก็จะทำแบบนี้แหละจะค่อยๆเอาของตัวเองแล้วเนาะ จะไม่ค่อยไปซื้อทางไหนแต่ก็มีบ้างแต่ก็จะไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็จะค่อยๆค่ายแบ่งปันของตัวเองที่ทำเนาะพอจะได้ลดต้นทุนป้าอ้อยคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะบางอย่างก็แพงแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมีไม้กระถาง8 นิ้วเลยเพื่อนๆมีกระถาง6 นิ้วอยู่4-5 ต้น แล้วนอกนั้นเป็นกระถาง8 นิ้วทั้งหมดทุกอย่างไม่รวมส่งสักกระถางนะจ๊ะแล้วก็เป็นไม้เก่าโบราณห้ายักษ์เป็นไม้แยกนอ ไม้แยกนอเลี้ยงมาประมาณ2 ปีแล้วจ้ะเป็นกระถางใหญ่ ก็เอามาแบ่งปัน มีมา แต่ก็มีหัวไม่ใช่ว่าจะหัวใหญ่เท่าไข่ไก่พอแยกออกมาจากต้นแม่จ้ะ แยกออกมาจากต้นแม่เข้าก็เป็นต้นแม่แล้วแหละเพราะว่าก็ต้นใหญ่เหมือนพวก เรือลาหุ้น กับอะไรนะนารายณ์เรืองภพที่แบ่งปันไปอ่ะจะเป็นงานประมาณนั้นเลยนะหมายความป้าอ้อยเนาะหัวก็จะเท่าประมาณนิ้วโป้มือ แต่ต้นใหญ่เพราะว่ามันเราแยกออกมาจากหัวนี้เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมจ๊ะแล้วเพื่อนๆก็ไปเลี้ยงเอาสักปลายปีหัวมันก็ใหญ่แล้วเพื่อนๆก็เลี้ยงต่อไปเดี๋ยวเขาก็แตกลูกแตกล้านออกมาเยอะแยะนะจ๊ะ วันนี้จะไม่ได้มีอะไรมาทำเดี๋ยวป้าอ้อยจะรีบไปแพ็คของเดี๋ยวคลิปก็อาจจะออกบ่ายๆหรือจะออกเลยหรือพรุ่งนี้ไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองทำคลิปดูก่อนลองดูก่อนว่าจะโหลดเสร็จตอนไหน วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีมาแบ่งปันเริ่มเลย อันนี้ต้นที่หนึ่งอันนี้มีนามว่าเดี๋ยวป้าอ้อยข้อดูก่อนเขาเขียนมาสหัสเดชะ แต่ป้าอ้อยว่ามันจะเป็นกวนอิมเพราะว่ามันไม่มีการสะพานสีดำเลย มันไม่มีสะพานสีดำนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า อันนี้นะจ๊ะอันนี้คือกวนอิมเนาะแต่ทำไมเขาเขียนสหัสเดชะวะ เนี่ยกวนอิมเพื่อนๆเนี่ย นี่กวนอิมนะจ๊ะใครจะรับต้นนี้แต่เขาเขียนสหัสเดชะแต่มันไม่มีสะพานเลยนะ ดูใบไม่ได้ต้องดูก้าน เพื่อนๆเพราะว่ากวนอิมบางอันก็ไอ้นี้แต่อันนี้ใบเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นใบเนี่ยอันนี้ก็ใบเหลียวแหลมอันนี้คือกวนอิมนะจ๊ะเพื่อนๆกวนอิมกระถางนี้ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะอันนี้คือลูกๆอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ไม่ได้แบ่งนะจ๊ะนี่ฟอร์มกอกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่220 บาทเป็นสายตั้งแม่ทางนั้นเลยนี่นะจ๊ะ220เพื่อนๆกวนอิมนะจ๊ะ220 บาท ไม้ประมาณนี้ก็ห้ายากแล้วนะไม่ได้ห้าง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า220มีทั้งหมด4ต้นนี่เขาขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมจ๊ะนี่นะจ๊ะ กวนอิม220อันนี้มหาราชาซึ่งป้าอ้อยเคยให้เพื่อนๆดูแล้วสวยมากเลยมหาราชานี้ อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะมี3ต้นนี่ในกระถาง มหาราชากอนี้นี่เริ่มกัดซี่แล้วนะเป็นบอนสวยให้ดูแม่พันธุ์ก่อนแป๊บเดียว เปิดให้ดูได้ไม่ยาก นี่จ้ะ อันนี้คือแม่พันธุ์มหาราชาโตขึ้นจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้คือมหาราชา อันนี้คือต้นลูกมหาราชาแต่มี3ต้นนี่ในกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาท บอนเก้านะ น้าซาส้มไม่ค่อยมีใครเอาออกมาจำได้นะจ๊ะมหาราชาเรียกว่ามหาราชาหรือกวนอิมยังไม่ค่อยมีใครมาจำได้เลยนะเพื่อนๆเขาอาจจะไม่ทำกัน มหารา ทุกอย่างมีอย่างละหนึ่งกระถางนะจ๊ะ250มี3ต้นนะจ๊ะมหาราชาทุกอย่างยังไม่รวมส่งนะจ๊ะมีค่าส่ง70 บาทเหมือนเดิมไม่ส่งฟรีนะจ๊ะตอนนี้ พอฝนตกออกมาบอนซี่เราสวยดีจังเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้โห ฝนตกละลายไปไปเจอหัวบอนไม่รู้หัวอะไรเพื่อนๆ <laughs> มีทุกที่ อ่ะต่อมหาราชาต่อไปมาเชี่ยวนี่มาเชี่ยวนี่ใส่แม่พันธุ์อย่างนี้มาเชี่ยวอันที่จริงอ่ะเป็นบอนตับจีนเข้าซ้วยมากนะมาเชี่ยวอ่ะแล้วก็เลี้ยงยากนะว่าจะกัดซี่อย่างนี้ไม่ใช่ ไอ้นี่นะจ๊ะมาเชี่ยวต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่200 อันนี้กัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะอุ้ยเขียน20 บาทเดี๋ยวตีมือแตก นี่จ้ะเนี่ยเห็นไหมกัดซี่ได้ขนาดนี้แล้วนะเท่าแม่พันธุ์ของป้าอ้อยวันนั้นป้าอ้อยยกมาค่าย ดีใจแล้วแหละที่ไม่นั้นก็เลยเอากลับไปเก็บยังเก้าแหละอันนี้พระยาพันหวัง พระยาพันวังใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาท200นะจ๊ะพระยาพันวังหมายข้อป้าอ้อยทุกอย่างแยกนอทั้งหมดนะ เป็นไม้แยกนอทั้งหมดไม่ใช่ไม้เพาะ ไม่ใช่ไม้อะไรนะผ้าชิ้น เป็นไม้แยกนอทั้งหมดจ้ะ ต้นนี้ก็พญาพันวังต้นนี้ก็200 บาทจ้ะ มีซ่องต้น นี่พญาพันวังหู้อื้อนะเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้ว่าพูดดังพูดเบาพูด เท่าไหร่เลย นี่200อ้าว ต่อไป อันนี้มีนามว่า ราหูอมจันทร์เดี๋ยวก่อนขอให้ข้อเก็บอันนี้ก่อน นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ย ทำกับข้าวเสร็จก็รีบมาเมื่อวานนะตั้งใจจะทำคลิปแล้วโหฟวดมันมาตอนเย็นเพื่อนๆตั้งแต่บ่าย 3 บ่าย 3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมงมืดพอดี <laughs> ว่าอ้อยก็เลย นี่ มีหูใต้ใบให้ดูก่อนนะจ๊ะอันนี้คือราหูอมจันทร์เริ่มกัดซี่สวยแล้วนะจ๊ะต้นนี้ใส่แม่พันธุ์นะเพื่อนๆไม้แยกนอนะป้าอ้อยบอกแล้วแยกนอห้วยยังไม่ใหญ่นะแต่เป็นใส่แม่พันธุ์แน่นอน ไม้ซ่องปีแล้วแล้วก็แยกมาเนี่ยจะกอกระทั่งใหญ่เลยอันนี้นะจ๊ะอันนี้แข็งแรงดีแล้วราหูอมจันทร์ต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่300 บาท ไม่ได้รวมส่งนะจ๊ะไม่ได้รวมส่ง เพื่อนๆเอาไปตั้งซ้วยแชปได้เลยมีหูใต้ใบ300 บาทจ้ะ เดี๋ยวเช็ดก่อน อันนี้อยู่กระถาง8 นิ้วนะนี่งานกระถาง8 นิ้วแล้วนะจ๊ะ จะเป็นต้นเดียวแต่ก็เป็นบอนโบราณบอนต้นใหญ่5 ยักษ์ สวยนี้ราหูอมจันทร์เลี้ยงขนาดไหนได้ใบใหญ่ขนาดนี้จ้า อันนี้มีนามว่าพิกุลทองเพื่อนๆพิกุลทองนี้ก็เป็นบอนเก้าห้ายักษ์นะจ๊ะพิกุลทองต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาทกระถาง8 นิ้วเนาะ280พิกุลทอง พิกุลทองนี้ยังแพงอยู่นะจ๊ะ280นี่ก็เป็นบอนป้าอ้อยบอกแล้วนะบอนป้าอ้อยนี่คือบอน ซ่องปีแล้วหมายแยกนอกนะจ๊ะ นี่พิกุลทอง280ต่อไป อันนี้ชื่ออะไรว่า อ๋ออันนี้มีนามว่าซิ่งหาราชเพื่อนๆนี่ซิ่งหาราชรูปร่างแบบนี้อยู่กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะหมายแยกนอกนะซิ่งหาราชนี่เห็นไหม นี่คือซิ่งหาราชนะไม่ใช่สุรเส้นนะใบพิษกันนะจ๊ะมีหูใต้ใบนะจ๊ะซิ่งหาราชซิ่งหาราชต้นนี้ ป้าอ้อยว่ามันเป็นบอนที่ห้ายากมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆซิ่งหาราชต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาท280 บาทอุ๊ยอุ๊ย นี่280ไม่ค่อยมีใครออกมาขายนะจ๊ะเป็นบอนเก้าเนาะ280สิงหราช กระทั่ง8 นิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไปไม่ต้องไปย้ายไปเปลี่ยนเลยนะเลี้ยงไปยันสิ้นปีนู้นเลย เพราะว่าน้องอยู่ได้จ้ะกระทั่ง8 นิ้ว เปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ อันนี้คือนางมนโทเพื่อนๆจ้านางมนโทอ่ะป้าอ้อยให้เทียบนะทุกอย่างเนี่ย คือกระทั่งไซส์8 นิ้วทั้งหมดนางมนโทเขาจะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะจ๊ะใบอย่างนี้เนาะนี่ก็จะมีใบแห้งนิดนึงนอกนั้นสวยหมดจ้ะ นางมนโทมีลอดแทงแล้วนะจ๊ะนางมนโทต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยก็ข้อที่260 บาท260 บาทจ้ะ เสือก็เปียกเหงื่อ206 บาท260ต่อไป อันนี้มีนามว่าชมพูพานคลองเมืองเพื่อนๆอ่านไปก็ ใช้ชมพูพาน เพื่อนๆจ้า นี่ชมพูพานคลองเมืองเลยนี่นะจ๊ะ นี่เห็นไหมมีลอดแถงนี่นะจ๊ะนี่เนาะ ใครจะรับนะจ๊ะนี่ใครจะรับต้นนี้280 บาทจ้ะ ชมพูพานคลองเมือง อันนี้เป็นบอนไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ อ้อยก็พยายามไม่ให้นั้นแต่ไอ้ลาหู้นะมันแพงเนาะเพื่อนๆแล้วมันก็ใบดกสวยขนาดนี้ราหูอมจันทร์พวกเนี้ยมันก็แพงหมดแหละบอนเก้าค่ายักษ์แต่ป้าอ้อยก็พยายาม นิดนิดนึงก็ยังดี ได้80 บาทก็ยังดีกระทั่งนึงเพื่อนๆ หักขาหลังมั้งอะไรมั้ง ก็นั่นแหละเลือดสัก60ก็ยังดีเนาะ ดีกว่าอยู่ว่างๆกระทั่งนึง อันนี้สุมาอีว้าไม่ค่ายดีกว่ามีต้นเดียว สุมาอีนี่ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่300 บาทสุมาอี ป้าอ้อยก็สะสมอยู่นะไอ้ตับจีนตับอะไรเนี่ย ไม่มีด้วยนะสุมาอีนะจ๊ะเห็นปะเพื่อนๆเห็นปะจ๊ะ สุมาอีนี่300 บาทนะจ๊ะกระทั่ง8 นิ้วเพื่อนๆ8 นิ้ว สุมาอี300นี่ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาได้เลย สุมาอี ต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าท้าวมหาพล นี่ไม่ใช่จุลพลนะจ๊ะท้าวมหาพลนะนี่เนาะใบจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยว แต่อีกที่ใบที่มีหู้อาจจะโดนแดดไปนิดนึงนี่มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะ ท้าวมหาพลเนาะมหาพลจะใหญ่กว่าจุลพลนะจ๊ะ อยู่ตับมหาชาติหรือตับอะไรอะ พระเวสสันดรชาดกตับพูดไปถูกนั่นแหละเกี่ยว <laughs> ตับนั่นแหละแล้วแต่เพื่อนๆท้าวมหาพลต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่260 บาท ท้าวมหาพลท้าวมหาพลก็ห้ายางนะเดี๋ยวมันจะกัดสีแดงแปดเป้ แดงแชดก็ดีนะจ๊ะโดนแดดดีๆ ต่อไปอันนี้มีนามว่านารายแปลงเพื่อนๆนารายแปลงต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่280 บาทไม่ใช่หกลงนะเพื่อนนารายแปลงนะจ๊ะ นี่นารายแปลงแปลงกายลงมาเป็น พระลักษณ์พระราม ใช่ปะอ่ะพระนารายแปลงเพื่อนๆ ไม่รู้อะอยู่ ตับ อะไรนะรามเกียรติ์ แมวมันรอเพื่อนๆป้าอ้อยก็ นารายแปลงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่300 บาทนะจ๊ะ บอนซี่ทุกต้นหมดแล้วเพื่อนๆมีแค่นี้แหละ <laughs> ป้าอ้อยรีบค่ายวันละเท่านี้พอเพื่อนๆ เอาพอเล็กพอน้อยได้3-4กระถางก็ยังดีนะจ๊ะนี่เนาะนารายแปลงต้นนี้300 บาทเพื่อนๆใครจะรับอยู่ที่300 บาทให้เทียบ ต้นใหญ่จริงนะจ๊ะไม่ใช่กระจอกกระแจกใหญ่จริงๆป้าอ้อยบอกแล้วว่าอันเนี้ยบอนซ่องปี เขาอยู่ในกระถางแล้วก็แยกออกมาจ้ะแล้วบอนป้าอ้อย6 นิ้วนู้น <laughs> อันนี้บอน เอฟเข้ามาเอาเท่านี้แล้วเพื่อนๆเพราะว่ามันแพงก็เลยเอามาเท่านี้ ถ้าใครสนใจป้าอ้อยก็ทักหาป้าอ้อยได้เหมือนเดิมอย่าเพิ่งโอนตังนะเดี๋ยวบัญชีป้าอ้อยยังมีปัญหามันเปิดแอปไม่ได้ต้องไปติดต่อธนาคารถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจถ้าป้าอ้อยก่อนจะทักไลน์แล้วเดี๋ยวจะให้โอนบัญชีให้ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปธนาคารทันหรือเปล่าเพราะป้าอ้อยต้องแพ็คของจ้ะ สุดท้ายนี้วันนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีฝากเพื่อนใหม่ที่แหวกเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ติดตามกันมานานแล้วป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ประมาณเนี้ยคือตั้งสวยได้เลยไซส์แบบนี้ไซส์เล็กไซส์อะไรก็แล้วแต่ลากไล่ว่าในส่วนจะมีแบบไหนหรือห้ามาได้แบบไหนนะจ๊ะเนี่ยพยายามป้าอ้อยก็พยายาม ห้ามาให้เพื่อนๆนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า